สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากิน ส้มตำตำหมักลากอแซ่บๆครับพี่น้องแล้วก็คอหมูย่างครับแรงย่างเองครับ แรงอยากกินตั้งนานแล้วไปซื้อมาย่างเองนะครับกินกับน้ำจิ้มแจ่วครับนี่ครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้องคนละกระสอบครับผักก็มีผักสลัดกับแตงกวาครับพี่น้อง
มามาค่ะแซ่บๆด้วยกันค่ะ
มาแซ่บๆด้วยกันครับก่อนกินเลี้ยงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง มาครับ
ใครยังไม่
มาค่ะพี่น้อง
ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ
กินข้าวจ้าเหมือนกะ กินส้มตำแล้วก็เนื้อหมูย่างเลยค่ะเนาะ
ส้มตำแซ่บ
ทำแบบนี้เลยครับพี่น้อง
ๆ น้ำปลาร้านัวๆเลยค่ะ อืม สุดยอดมากเลยค่ะ
ด้วยครับ
ตอนแรกคิดว่าจะกินหมูน้ำตกเนาะ เพราะตัดหญ้ากัน ตัดต้นไม้ มันก็เลย ค่ำมืดแล้ว ก็เลย ทำเป็น หมูย่างกินกับ น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนะคะ
กินกับตำมะฮุ่งด้วยครับ
แซ่บทั้งสองอย่างเลยค่ะ
พี่น้องดูโฆษณาให้เลี้ยงกับน้องมนต์ด้วยนะครับ
จะได้ค่าขนมนิดหน่อยนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนข้อหมูย่างก็ คนแดงเขาย่างเองเลยนะคะ ย่างย่างเตาถ่านหอมๆเลยค่ะ ทานเยอะๆเลยคนแดง หมูย่าง
คนเราชอบไม่เหมือนกันครับพี่น้อง บางคนก็ว่าแรงกินเดียว บางคนก็ว่าน้องมูลกินเดียว
มะเขือเทศเยอะๆจ้า
แล้วเราสองคนก็กินปกติทุกวันเนาะ กินแบบนี้ทุกวันครับ ก็แปลว่าเรื่องหิวข้าวมากๆก็จะกินเดียวนิดนึงไม่ค่อยพูดครับพี่น้อง
มา
บางทีทำงานเหนื่อยๆเนาะ หิวข้าวก็มากินข้าว
มะละมะละกอกรอบมากเลยค่ะ
อืม ปลาร้าสุดยอดครับ อืมปลาร้านี้ก็อร่อยเนาะ ตอนยังไม่เปิดขวดเนี่ยน้องมนต์บอกว่าเออเข้มข้นมากแล้วกินไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็กินได้นะ ดูแบบว่ามันเข้มเข้มข้นมากคิดว่ากินมันจะแรงเนาะแต่ไม่ค่อยมีกลิ่นครับ
ย่างย่างแบบร้อนๆเลยนะคะคอหมูย่าง
ครับ
เพิ่งเอาลงเตา แซ่บจริงๆค่ะ ฝนตกทุกวัน หญ้าต้นไม้ก็ขึ้นเร็วมากเลยค่ะ
ต้องแย่งคนตัดเนาะ
อืม ข้างหลังตัดยังไม่เสร็จข้างหน้ารกอีกแล้ว <laughs> ฝนตก ถ้าฝนไม่ตกก็ ตัดง่ายอยู่นะคะ ตัดยังไม่ยังไม่ในอาทิตย์มั้งอ่ะ
อืม
รกอีกแล้วนะคะ ข้างหน้า
เพราะว่า ฝนทุกวันวันก็ขึ้นเร็วเนาะ
ใช่ ถ้าฝนตกมันก็ตัดไม่ได้นะคะ หญ้ามันก็เปียก
ไม่ว่าอะไรครับพี่น้อง ต้องอดทนครับ ทำ YouTube ก็ต้องอดทนครับถ้าไม่อดทนเนี่ย ไม่มาถึงวันนี้หรอกครับ ตอนทำครั้งแรกๆ ถ้าคนถ้าผู้ติดตามขึ้น คนหนึ่ง ดีใจมากเลยครับพี่น้อง <laughs> แต่ เวลา ผู้ติดตามขึ้นสิบคน เวลามันลดในลดเป็นยี่สิบคนโอ้ ไม่มีแรง เดินต่อเลยครับ ก็ โทรไปปรึกษาพี่จินว่า เมื่อไหร่ก็ถามพี่จิน เหมือนว่าพี่จินของเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า แรงกับน้องมนต์ก็ ไม่ได้เรียนรู้อะไรเนาะจาก YouTube เดี๋ยวเวลามากดดูคอมเมนต์พี่น้อง ให้กำลังใจบอกว่าสู้ๆน้องก็ว่า ลองสู้ไปอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ผ่านไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็ ถึงวันนี้ ถ้าเอาเอาเอาแค่ความคิดของตัวเอง คงไม่เดินไม่ไหวครับพี่น้อง ไม่กล้าเดินไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า มันก็มีความสุขนะครับพี่น้อง ทำแบบนี้ก็ได้
ได้รู้จักกัน
รู้จัก มี มีพี่น้องเยอะมีเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็เดินหน้าอย่างเดียวครับไม่ถอยแล้วครับพี่น้อง
ใกล้ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ
นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะ ที่ให้กำลังใจทำให้
เรามีวันนี้เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าเราจะขยันลงคลิปทำคลิปเท่าไหร่ถ้าไม่มีพี่น้องให้กำลังใจเราสองคนก็ ไม่มาถึงวันนี้หรอก
เข้ามารับชมและให้กำลังใจเนาะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆกำลังใจ ที่ให้เราสองคนนะคะ
ทุกทุกคอมเมนต์ครับ คำว่าดีใจกับ ขอบคุณนี่ ถ้า ถ้าเขา เขาเรียกว่าอะไร ถ้ามันเห็นตัวมันอ่ะพี่น้อง คงจะ กว้างกว่าทะเลอีกครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องจริงๆครับ ครับ
อร่อยทั้งสองอย่างเลยค่ะวันนี้
เห็นไหม สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ